สวัสดีค่ะ อันนี้เรามา present ไหม ไหม <laughs> สไบอีกผืนนึงนะคะ นี่ลายดอกบัวนะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ มาพันคนให้ดูคราวที่แล้วพันหุ่นใช่ไหมไม่รู้ว่าโอเคไหมนะทำคลิปสั้นแต่อันนี้ไม่สั้นหรอกทำคลิปยาวนี่แหละแต่ทำแนวตั้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไหมขนาดสิบ สิบหกเอ่อ summer สิบหกใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ summer อ่าที่บ้านเราน่ะใช้ได้เลยนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือนี่นะคะลายดอกบัวแบบนี้นะจ๊ะ นี่เต็มผืนนะคะ แล้วก็มีขึ้นไปแบบนี้เห็นไหม และอีกด้านหนึ่งก็เป็นบัวคว่ำลงมาลายมันก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้นแบบเนี่ยมันจะมีอ่าเดี๋ยวนะคะ มันจะมีดอกบัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีฐานขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มาต่อด้วยดอกบัวนะคะ แล้วก็มาจบลายกันที่ตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวดิฉันหันหลังให้ดูนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่พันตัวให้ดูเลยพันคนให้ดู อันนี้ใช้ไหมสีขาวนะเพื่อนๆ ก็งานที่สองก็จะใช้สีขาวเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือลายที่จบด้วยต้นแบบเนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นดอกบัวหงายหนึ่งคว่ำหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีลายตรงกลางแบบนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลายนี้กันเนาะ แล้วก็ดิฉันจะถักสี อันนี้ดิฉันมีสีขาวแล้วหนึ่งผืนนะคะ อืม ที่จะมาสอนไม่แน่อาจจะใช้สีเหลืองก็ได้นะเพื่อนๆ อาจจะใช้สีเหลืองนะคะ งานที่จะสอนอาจจะใช้สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวไปดูใหม่แป๊บนึงนะคะ อืม แบบนี้นะคะ ก็พยายามที่จะใช้ไหม เพราะแบบนี้อันนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้สำหรับไปวัดได้เลยนะทุกคน งานต้นแบบสีขาว งานที่สอนอาจจะใช้สีเหลืองนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบอันนี้กันนะคะ ชอบไหม แล้วก็ลายลายถัดไปนะ ดิฉันก็ดูไว้แล้วนะคะ จะไปซื้อใหม่ก่อน <laughs> ละโมบโลภมากเนาะ อยากถักทุกวันนะคะ ทุกเพื่อนแต่สอน แต่จะสอนช้านิดนึงเนาะ ก็คือวันว่างก็จะมาสอนให้นะเพื่อนๆว่างเมื่อไหร่ก็จะถักแต่งานต้นแบบเนี่ยถักทุกวันนั่นแหละ <laughs> ถักทุกวันนะ เนี่ยมันก็เลยเสร็จแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบอันนี้กันเนาะนี่ลงให้ดูเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้แวะไปดูใหม่กัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ